ข้างขึ้นเดือนหงาย เราขี่ควายชมจันทร์ เพลิดเพลินใจฉัน วงสวรรค์พราวพราว
ช้า ช้า เร็ว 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 Six Count Under arm turn ฝ่ายหญิง เป็นการเดินเป็นวงกลม 6 ก้าว จะเดินหลังจากเดิน basic ไปแล้ว 3 ก้าว เริ่มจากฝ่ายชายจับมือฝ่ายหญิงยกขึ้น ฝ่ายหญิงหันตัวเล็กน้อย ก้าวเท้าซ้าย เฉียงเฉียง ส่วนมือซ้ายฝ่ายชายจะปล่อย สิ่งที่ต้องทำคือ น้ำหนักลงตรงกลาง ถ่ายน้ำหนัก ฮิป ผ่อนสะโพกเพื่อจะเตรียมก้าวต่อไป ก้าวที่ 2 สิ่งที่ต้องทำคือ น้ำหนักลงตรงกลาง ยกแขนซ้ายขึ้น ถ่ายน้ำหนัก ฮิป ผ่อนสะโพกเพื่อจะเตรียมก้าวต่อไป ก้าวที่ 3 สิ่งที่ต้องทำคือน้ำหนักลงตรงกลาง ถ่ายน้ำหนักเพื่อที่จะเตรียมก้าวต่อไป ก้าวที่ 4 สิ่งที่ต้องทำคือ น้ำหนักลงตรงกลาง ถ่ายน้ำหนักมาไว้ที่เท้าขวา ฮิป ผ่อนเพื่อจะเตรียมก้าวต่อไป ก้าวที่ 5 สิ่งที่ต้องทำคือ น้ำหนักลงตรงกลาง ถ่ายน้ำหนักมาไว้ที่เท้าซ้าย ฮิป ผ่อนเพื่อจะเตรียมก้าวต่อไป ก้าวที่ 6 ลากเท้ามาชิดเท้าซ้าย สิ่งที่ต้องทำคือน้ำหนักลงตรงกลาง ถ่ายน้ำหนักไปไว้ที่เท้าขวาเพื่อจะเตรียมก้าวต่อไป ขณะเดียวกัน มือซ้ายก็ส่งให้ฝ่ายชายจับคู่อีกครั้งหนึ่ง ครบ 6 ก้าว Six Count Under arm turn